สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 26 มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็มีการ rebound ขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆ การ rebound ก็ยัง ขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ปัจจัยกดดันก็ยังเป็นเรื่องค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น แต่ถ้าดูแนวโน้มทางเทคนิคเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้ต่อนะคะ แต่ว่าจะมีปัจจัยกดดันจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ถ้าบอกว่าออกมาดีกว่าคาดเนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำได้ ส่วนปัจจัย ข่าวอื่นๆนะคะ มี ข่าวญี่ปุ่นเร่งจ่ายงบประมาณ 10 ล้านล้านเยนนะคะ ชดเชยการขึ้นแวตนะคะ ก็ญี่ปุ่นจะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร่งเบิกจ่ายงบประมาณเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ช่วงทุ่มครึ่งก็มียอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน แล้วก็ สองทุ่มสี่สิบห้า นะคะ ดัชนี PMI ภาคบริการ แล้วก็ สามทุ่มครึ่งนะคะ ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ แล้วก็ในช่วงตีสามครึ่งนะคะ จะมีผลการทดสอบ Stress Test ของธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐนะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่า RSI ในราย 60 นาทีเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นนะคะ จาก จุดที่เป็น Oversold นะคะ แล้วก็กำลังปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็ยังมองว่าโอกาสที่จะ rebound ขึ้นต่อก็ยังมีนะคะ แล้วก็ MACD ก็ตัดเส้น Signal Line ขึ้นมานะคะ MACD เป็นบวก แต่ก็ยังดูว่าค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะคะ ส่วนแนวรับวันนี้มีที่ 1,305 แล้วก็ 1,300 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 1,317 แล้วก็ 1,321 แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ